สบายดี ตอนเที่ยง กำลังสิเฮ็ดกิน เฮ็ดสุกี้ เฮ็ดสุกี้กิน นี่กำลังดังไฟ ไปให้กันเลย ข้างหม้อ เฮ็ดสุกี้แห้งกิน กำลังสิลวกผัก ใส่ผักกระเทียม ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ปกติอันนั้นแจ่วสุกี้นี่เขาสิเฮ็ดหวานอยู่แล้ว แต่ข้อยมันมักหวาน เป็นคนชอบกินหวาน แล้วเราสิใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง เอามือ ฟดแล้วพี่น้อง ฟดแล้ว เฮาสิใส่ซี้น ซี้นแช่แข็ง ซี้นงัวหน่อยหนึ่ง เป็นคนบ่มักซดน้ำพี่น้อง น้ำสิหน่อยหนึ่งพอ บ่ใส่หลาย กินหลาย ต้มหลายจนกินบ่หมดผักนะ สุกี้วุ้นเส้น มาแล้วจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินเนี่ยนะ สุกี้ น้ำทิพย์น้อยร้อยลีลา สุกี้แบบลาวๆ ลวกร่อนใส่แล้วก็เอาแจ่วสุกี้มาลวกเราได้ ร่อนห่อหนึ่ง แล้วก็ไข่หน่วยหนึ่ง ซี้นหกเจ็ดตอน สุกี้น้ำข้น สุกี้ทำกินเอง แต่แจ่วบ่ได้เฮ็ดเองดอก แจ่วไปซื้อเขา โล 80 เดี๋ยวนี้แจ่วกะ
ไก่สดบ่
มาเด้อ มาเด้อ แม่เฒ่าเพชร แปลงรับไปซะแล้ว
แปลงเขานอน
เขาก็บ่มีทางไป เขาย่างมานี่ บ่เห็นหลานด้อย ด้อยไปขายเหล็ก
มาบ่
มันมาวานนี่เด้ อีเต้ามาซื้อยาสระหัว
บ่
เออ มาแล้วบ่
เออ มาวาน
เอาถามปลาไข่คือว่ายังบ่ทันมา
มาแล้ว
เฮาสิให้เพิ่นไปถูเฮือนให้วะ
มาวาน อย่ามันบ่ทันได้ไปดอก มันยังเมื่อย
มันเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะ
มันเมื่อย เมื่อยเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแม่มัน เบิดยามอาทิตย์หน้า ยันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็แต่ละเสาร์อาทิตย์นี่ก็บุญ
แค่มาประเทศลาวนะกินเฟอจะมีแจ่วสุกี้พี่น้อง แจ่วสุกี้กุ้ยผัก
เออเอาแปะอยู่เฮือนนะ
ไผมาแล้ว
เอิ้นท้องเลยเช้า
ไผมากินเฟออยู่ลาวสิติดใจ
เออก็มาเฮ็ดนั่นแหละวะคนเราว่าเราไปแล้ว
ตะกี้เป็นคนมักกินซี้นดาดหมูกระทะ อาทิตย์หนึ่งไปกินละ7 มื้อ เดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งกินบ่
อีนี่ประเทศผู้ขี้ยุ่มแยะยุ่มแยะอยู่อีดำเลย
ไข่แล้ว
ยัง พอกูอยากเซิร์ฟแล้วมันควบขึ้นไปแล้วก็ลงคือเก่า
ลงมาลินเฮือนแม่เฒ่าเพชร เห็นบ่
หืม
แม่เฒ่าเพชร
หืม
เห็นบ่แม่เฒ่าเพชรเด้ ลงมาลินเฮือนลาว
หามึง
<laughs> บ่มีหมู่เอาแม่เฒ่าเพชรเป็นหมู่
เงาะอยู่ แต่ก็ยังบ่มีหมู่คือกันเขาก็มา
ตลาดเช้านี้เบิดเงิน120,000ซื้อปลาได้ปลาตัวหนึ่ง
นั่น ว่าจังปานนี้
วันนี้มาก้อย กินสองผัวเมีย
ฝากกดไลค์
ตอนเพลกับตอนแรง
กดคอมเมนต์
อืม
กดติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาในเด้อลุงป้าเอาอา
ตอนแรกเห็นอะไรต้ม
FC ที่อยู่ทั้งไกลและไกล
บ่ได้ต้มแล้วเฮาก้อยเบิด
ไผกดไลค์กดแชร์ก็ให้อยู่ดีมีแฮง
ก้อยเบิดเฮาก็แบ่งไว้กินแลง
สุขภาพเข้มแข็ง ส่งมันร่ำรวย เลขลาวออกแล้วมื้อนี้เนาะ
แน่นอนแล้วมัน
แต่ว่าอย่างเหยียดแกงแกง
เจ้าขวัญยังคืนไง
เอาไปก็บอกคิวมันโซ่
บ่จื้อ
อีเหลืองหั่นไข่แล้ว
ผัก
เออ
เลี้ยงน่ะผัก14หน่วยไข่มัน
อืมลูกดกเนาะ
แต่แรกมันออกมาจะได้หลายได้บักนี่กระเซิงบ่คัก บ่คือบักขู่เจ้าได้
อืม เรื่องจองเลย
กินตำหลังไข่
เออ
จะกินไข่ลงไปเลยสิอิ่ม กินไข่ลงไปได้มันกินบ่หมดโลดนี่
จองเลยแล้วมีไผไผญาติได้
กินอันนี้แล้วยังมากินไข่ตำหลัง
บ่มีเงินจำเป็นขาย
อาทา
เป็นยังกับขาวน่ะเป็ด
อืม เอ๊ะ
เป็ดพอกัน
มี13 14ตัว
แต่พุ่นน่ะบ่
บ่ได้เอามาใหม่
โอ้
อืม
เพื่อความ
อืม จะพามาบททำสอบอยู่ดิ
ทางนี้กินทางนั้นอิ่ม
อืม
เอิ่มวอ
ทั้งนั้นกินทั้งนี้อีก อิ่มน้ำอิ่มน้ำ
เบิดเดือนนี้พุ่นแล้วมันยังสิไข่ไก่ดำนะ เฮ็ดหังให้เฮ็ดหังให้
ยามัน เออเห็นห้างแล้ว
น้ำ
เฮ็ดแล้วสองอัน ไก่เฮานี่ก็วันที่10นี่ก็ ป้งแหละทั้งอีเตี้ยทั้งอีแดงแหละที่10อีเตี้ยก็13 14หน่วย ไก่เตี้ยก็ได้
สิงานมัน จะได้ สุกี้น้ำข้น
มันยัง
เออ
อันนี้จะได้ลูกน่ะจะปากออกบ่
ปลา
โอ้ มันบ่ออก
ตั้งค่อยป้าส่วงปีนะเห็นแต่คนเจาะออก
บ่ ลูกใหญ่
ลูกไง
ลูกใหญ่มันออกบ่ได้ แบบเดียวกับน้องไผ่ว่ะ มันบ่ออก มันบ่ออกมันบ่ส่วนเบ่งอีก
บ่ เจ็บอยู่มันน่ะบ่ออก
เจ็บบ่ออกบ่ส่วนเบ่งอีก
เจ็บ น้อง
คันตายเลยก็ตายทิ่มละล่าแล้วจังว่า
ตายถิ่มแล้ว
ไข่เยิ้มเยิ้มไข่มะตูมเยิ้มเยิ้ม
มันนั่งคุงหมกอยู่
คะแนนมันดูนขึ้นมาหนนะ เอออีกุ้งกับป้า
ป่าได้ปกติฮะ
เออนั่นคนละว่ามันออกธรรมชาติ
เบอร์ โอ้ยจริงนะอ้าวมาแต่เวียงตะนั่งมาขี่รถจักรคันนี้
เออ
มาหอดเฮือนนะเนาะสั่นก็ขึ้นทั้งเฮือนแล้วก็อิ่มพนัก แกะส่งออก
เห็นบอกกินไข่ลงไปแล้วอิ่มแล้ว
แม่มาบายซอยมาแน่ แข็งซ้ำไม่ซ้ำก้อนขี้หิน
เออ
มันแข็งหัน มันสมัดมันปั้นมันก่อมันผิดจัง สามเทื่อเศร้ามาจึงได้หอดสวรรค์
ขี่รถจักรมันผัดห่างเลย
เออ
เจ็บคนขี่มึนคนขี่อยู่พอแห้งอีก
เออ จะมาปี
แต่สวรรค์หาเซโนยังพอแห้งเลย
มันจะกลับ
พอเยินแล้วแต่เวียงจันทน์
คอยโอ้ยออกบ่ได้เขาว่าเก็บเอกสารเป็นโลดเขาบอก
เออ
เขาแทงท้องแล้วออกบ่ได้แล้วก็เก็บเอกสารเมียน
อืม
เบิดหลายบ่ปากนะ เอาเงินให้หมอแล้วก็อีแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยร้อยลีลาในเด้อกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แน่ ขอบใจ
หมอจนว่า
ขอบใจเด้อ FC ขอบใจเด้อลุงป้าอาที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามขอบใจหลายๆผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ก็ให้โชคให้เฮงสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงมันยืนมันยืน
อ้าวก็เจ้านี่น้อยๆนี่นี่ดีแล้ววะ เบิ่งลูกก็สามสี่ เบ งเบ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 
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เด้
งเบงเบงเบงอย่างนี้จะเสีย
อ